โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะท่ากระบากล่าสุดนะคะ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงแบบว่าท่ากระบากคือเป็นอะไรที่บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะคะ
ลงมา
อืม
เฮ้ยวัววิ่งตามเรา
หืม
หมาหรือว่าวัว
อุ้ยน้ำขึ้นนั้นเนี่ย
ยามเช้ามีแสงนำทางจะเปิดทางที่ที่เธอต้องไป มีเพียงแค่สองเราที่ตรงนี้ฉันมีเธออยู่วันนี้ที่แม่ต้องฟ้า มีเพียง
และนี่นะคะ ก็มาถึงท่ากระบากแล้ว นี่ ข้างหลังแป้งนะคะ ส่วนใหญ่ฝั่งตรงนี้ก็คือจะเป็นฝั่งที่เลี้ยงวัวนะคะ ก็จะมาเลี้ยงวัวกัน นี่ นี่ข้างหลังนะคะ ช่วงนี้น้ำอาจจะขึ้นหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำรู้สึกว่าน้ำน่าจะสูงขึ้น นี่ดูฝั่งตรงนู้น เนี่ยฝั่งเนี้ยเขาจะเลี้ยงวัวกัน เห็นไหมตัวเล็กๆ อยู่ไกลมากนะคะ ความจริงแล้วท่ากระบากมันมีน้ำตกเขาน้อยด้วยนะ น้ำตกเขาน้อยน่าเที่ยวมากนะคะ แต่ว่าน้ำตกเขาน้อยเนี่ยความจริงแล้วมันต้องเข้าไปในเขานะคะ ซึ่งมันยากเพราะว่าวันนี้เรามากันแค่สี่คนนะคะ ถ้าเกิดมาหลายคนนะไม่แน่แม่อาจจะพา ผู้ชมไปดูได้นะคะ และนี่นะคะก็มาถึงน้ำตกน้อยน้ำตกเขาน้อยแล้วนะคะ ที่อยู่ติดกับท่ากระบาก ส่วนข้างหลังแป้งนะคะ คือเป็นท่ากระบากนะคะ ส่วนตรงนี้ นี่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทางน้ำไหลแบบน้ำตกเขาน้อย ลองจะฟังลองฟังเสียงดูนะคะ ว่ามันจะมีเสียงซ่าซ่านะคะ เพราะว่าด้านในด้านในคือเป็นน้ำตกอีกทีนึง แต่ข้างในด้านในสวยมาก แต่ทางเข้าอ่ะ ท่านผู้ชมคือมันต้องมันต้องปีนนะคะ มันไม่ได้เป็นทางแบบเดินเข้าไปแบบเรียบเนียนนะคะ มันชัน เพราะฉะนั้นแป้งมากันแค่สี่คนนะคะ ซึ่งกลัวอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแป้งจะพาไปดูแค่ หน้าทางน้ำไหลนะคะ คือมันจะมีน้ำตกแล้วก็ทางน้ำไหลนะคะ ที่เขามานิยมถ่ายรูปกันอะแล้วก็จะมาฝั่งท่ากระบากนะคะ โอเค และนี่นะคะก็คือเป็นทางน้ำไหลนะคะ วิวสวยมากนะคะ เนี่ย สามารถมาถ่ายพรีเวดดิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพแบบ ดูดีเห็นไหม ตรงเนี้ยก็จะเป็นหินนะคะ อันนี้คือเป็นต้นน้ำเลยก็ได้ ตรงเนี้ยน้ำจะเย็นเป็นพิเศษเลยนะคะ เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะคะ ตรงนี้จะมีหินเยอะนะคะ ส่วนตรงนู้นนะคะ ข้างหน้าที่เห็นอยู่เนี่ยคือจะเป็น อ่างท่าอ่างเก็บน้ำท่ากระบะ นี่ โอ้วันนี้มีน้ำน้ำเยอะ นะคะ นี่ สวยมาก ท่านผู้ชม มีปลาไหมอ่ะ เนี่ย คือสวยน้ำใสมากเลยค่ะ น่าเล่นด้วยบอกเลย เนี่ย มานั่งเล่นขาจุ่มน้ำก็ได้น้ำไม่ลึกค่ะ โอ้ ไม่มีปิงด้วยนะ <laughs> นี่
ไม่มีหรอ
สวยเอามากๆนะคะ ตรงนี้นะมันก็จะใสมาก
งั้นต้องต้องไปตรงนั้น
ส่วนข้างใน ข้างในอ่ะ ความจริงข้างในอ่ะจะมีน้ำตกที่เป็นชั้นแบบชั้นใหญ่กว่านี้นะ แล้วก็สูงกว่านี้ด้วยนะคะ ข้างในอ่ะ แต่ว่ามันต้องเดินเข้าไปข้างใน ซึ่งมันจะลำบากมาก เพราะฉะนั้นเวลาใครจะเข้ามาข้างในนะคะ แนะนำให้เตรียมชุดและอุปกรณ์ให้ดีๆนะคะ นี่น้ำใสมากๆเลย บรรยากาศคือน่าเที่ยวมาก
เชื่อไหม กูไม่กล้าเปลี่ยนรูป
ฮะ
โคตรเย็น
กูไม่กล้าเปลี่ยนรูปอะแต่คราวนี้กูไม่กล้า
น้ำโคตรเย็นเลยเอาเท้าจุ่มได้
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า เดินดีกว่า
นี่
ลื่นไหมเนี่ยเฮ้ย
บางทีกูไม่ไว้ใจตี
ไม่เลื่อนไม่เลื่อน
กูก็ไม่ไว้ใจตีตัวเองนะตอนเนี้ย
กูเดินไปลื่นปึ๊ดเลย
โอ้บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ช
การเดินกับกู
มึงเดินไปไกลกูเลยป่ะ
ม
กัน
โลแอมึงคนเดียว
เดี๋ยว ลง
นี่ดีกว่ากูว่านะ
ลื่นไหม
มันเย็นมาก
ลื่น
แล้วตรงเนี้ยมันไม่แดดมากนะคะ ก็จะมีความร่มรื่นนิดนึงนะคะ ตรงโน้นก็จะร่มเลย สบายเบอร์ อยู่ตรงนี้นะคะก็คือเป็นท่ากระบากนะคะ แต่ว่ามันความจริงแล้วท่ากระบากนะคะ มีสองฝั่งนะคะ มีฝั่งตรงนู้นน่ะ เห็นไหมตรงศาลาตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่แบบว่ามีของกินมีนู่นมีนี่นะคะ ส่วนตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นฝั่งที่ไม่มีร้านค้านะคะ ก็จะเป็นแบบว่า
Yeah.
มานั่งตั้งแคมป์อะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ
Yeah.